ก่อน
อ่ะ
มาเดี๋ยวให้แกะกินน้ำก่อน กินไหม ได้ไหม
ไปแล้ว
อ่ะรู้ป่ะอ่ะ เอาไหม
ไม่อร่อยเหรออร่อยไหม
เออ
ไม่ชอบ ไหนดูชิชิมชิไม่เคยได้กินกลิ่นนี้หรือเปล่า
ก็นมกระป๋องก็ซื้อไปกินนึง
อืม
อะไรลูก
ก็อร่อยอ่ะ
อะไร ไหนอะ
จะเอาปีโป้จะเอาปีโป้
หูสกปรกอะในรูหูอะ
เอาให้เอาให้ ไหนเป็นไรอ่ะไอ้นี่หรือเปล่าน้ำเข้าอ่ะ
ไม่ใช่กูเห็นนานแล้วไม่ได้เช็ดลืมเช็ด
เดี๋ยวก็บีบออกเยอะอีก
มันกินไม่ได้อ่ะ กินดีๆกินเอียเอีย โอ้กินเลยกินเลย
นั่นน่ะหาชี้ไปทั่วน่ะหนูอ่ะ อ้าวคุณพ่อนั่งกับลูก
เนี่ย
ยังไม่มีเพื่อนนั่งอีก
ขาไม่ถึง
ทุกคนดูขาโต๊ะนะคะกับขาคุณพ่อเออ
อร่อยไหมว้าวไหม ว้าวกัน ว้าวกัน
หรือว่ามันเป็นกลิ่นไวท์มอลก็เลยไม่ชอบ
มาเดี๋ยวพ่อทำเริ่มให้พ่อเริ่มให้ กัดดิหนูกัดดิอ่ะเนี่ยกัด
ไม่เอาอย่ามันบีบเดี๋ยวมันก็เอาออกมาอีก
กินมั้ย เออ พ่อกินมั้งเร็วๆ ขอกินนิดนึง เร็วๆขอกินหน่อย
เออเออเออ
น่ะเห็นไหม
งานไม่กิน
พอเป็นต่อนแล้วมันไม่กินแล้วไหมไม่ เห็นไหมพอเป็นต่อนแล้วมันเริ่มไม่กินแล้ว
มันจะเลียเอา
มาพ่อถือให้พ่อถือให้ไปไปเดี๋ยวพ่อมากินอากินน้ำเร็วๆเอียเอียเอีย แม่แมวทิ้งไหม เออพ่อทิ้งเลย ไป เอียเอียเอียได้ไหม
ยังไม่ได้ขอเขาอีกนะ
เอาแล้วไปที
ฟ้องฟ้อง ฟ้อง
ไปไปไปเดินดูรถไป
ไป bye bye พี่ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ลุง
มากินก่อนกินอีกทีนึง
โอ้
รถ
bye bye ลุง
เดี๋ยวแม่มึงโดนเตะ ไปไปใส่แมสไปไปดูรถกัน ไปเร็ว เอากี่คันเอากี่คัน เอารถกี่คัน บอกแม่ที่เอารถกี่คัน
ค่าตัววันนี้รถคันน้อยๆก็พอ
ไปลงลงมาไปไหม
เพราะหนู หนูหลายคันแล้ว บ๊ายบายพี่ก่อนนะ
อึ๊บไป มาแม่เอาถือให้ ไป ไปแล้วนะ
มันยังไม่เห็นเลย เออ <laughs> ว้าวน้องน้อง น้อง <laughs> เออน้องเนี่ยเขาไม่ให้จับเขาไม่ให้จับ ไป
เฮ้ยแม่จับจับไม่ได้ลูก
อืม จับไม่ได้จับไม่ได้จับไม่ได้ลูก
จับไม่ได้ลูก
ไป